สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2562 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศวันนี้ของเราจะไปลุยกันที่ลาลิก้าสเปน
ครับ
อืม
นะครับไปดูทีมมหาอำนาจของสเปนอย่างเรอัลมาดริดนะครับในช่วงซัมเมอร์ตั้งแต่เปิดตลาดมาดริดมีการทุ่มทุนเสริมทัพเพื่ออยากจะกลับคืนความยิ่งใหญ่หลังจากที่ซีซั่นก่อนผลงานไม่ค่อยดี
เรียกว่าล้มเหลวเลยก็ว่าได้
นะครับน่าผิดหวังแต่เขาก็ซื้อสตาร์ดังๆเข้ามาเสริมทัพและณเวลานี้นะครับจนถึงตอนที่เราอัดรายการนะเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ใช้เงินหนักที่สุดในซัมเมอร์นี้แล้วแหละนะ
อืม
อืม
แต่ในช่วงระยะเวลาที่เหลือก่อนที่ตลาดลาลิก้าสเปนจะปิดตัวลงในวันที่ 2 กันยายนถ้ามาดริดพอแค่นี้
อืม
ไม่ซื้อใครมาเพิ่มแล้วพวกเขามีดีพอที่จะคว้าแชมป์ได้สักกี่รายการ
ครับผม
อืม
นะครับวันนี้เราจะมาดูภาพรวมทั้งหมดกันเลยนะครับก่อนอื่นเราจะพาไปดูตารางการเสริมทัพก่อน
อืม ครับ
นะครับก็ขอบคุณทางมาก้าด้วยนะครับแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่มาดริดทีมเดียวที่กระตือรือร้นในการยกระดับขุมกำลังนะครับทีมมหาอำนาจอื่นๆก็ใช้จ่ายไปแล้วไม่น้อยเลยทีเดียว
อืม ใช่ครับก็แต่ถ้าเอามากที่สุดยังไงก็ต้องให้มาดริดปีนี้ถ้านับแค่เงินที่จ่ายออกไปนะครับ305ล้านยูโรหนึ่งในนั้นคือการซื้ออาซาด้วยแต่ในมาก้าเนี่ยระบุว่าเป็น100ล้านยูโรนะแสดงว่ามาก้ายังไม่รวม
อืม
add-on
เพราะว่าถ้ารวม add-on เนี่ยเอเดนอาซาร์น่าจะทะลุไปถึงหลัก130ถึง140ล้านยูโรเลย
อืม
ครับเท่ากับว่าจำนวนที่ใช้ไป305ล้านยูโรเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มันจะต้องบวกโบนัสเข้าไปอีก
ครับ
ใช่ อันนั้นในภายหลัง แต่ในเบื้องต้นประมาณนี้ ซึ่งเงินที่ขายเขาก็มีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 115 ล้านปอนด์ที่ขายออกไปได้ หักลบแล้วก็ยังติดลบครับ
อืม
ลบเยอะด้วย เป็น190 กว่าเลย นี่คือทีมที่ติดลบเยอะสุดเลยใน 10 อันดับแรกที่ใช้จ่ายในซัมเมอร์นี้
ครับ อืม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 
นะครับลำดับถัดมาก็เป็นบาร์เซโลนา
นะ อืม
ครับ
นะครับใช้ไม่น้อยนะหนักๆเลยก็คือในดีลของอองตวนกรีซมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะฉีกสัญญามาจากแอตเลติโกมาดริด120 ล้านยูโรทำให้เบ็ดเสร็จแล้วบาร์ซ่าใช้ไปทั้งหมด255 ล้านยูโรยังไม่รวมข่าวกับเนย์มาร์
ใช่ใช่คือตอนนี้ถ้าดูจาก3อันดับแรกจะเห็นแล้วว่ามาจากลาลีกาสเปนหมดเลย
ใช่
ครับ
เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริด
อืม เออ
แต่ทำไมล่ะทำไมเราถึงหยิบประเด็นมาคุยกันว่าขนาดซื้อเยอะขนาดเนี้ย แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้อีก4วันถ้าพวกเขาไม่ซื้อใครเพิ่ม
อืม
ทำไมถึงเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่ามาดริดจะลุ้นแชมป์ได้กี่รายการ
นั่นแหละคือคำถามสำคัญ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าบทวิเคราะห์จากมาก้าตัวเนี้ย น่าจะมาจากผลงานของมาดริดที่มันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางไหม
อืม
มันยังดูแบบลื่นไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่
สองนัด มีเสมอใช่ไหม
ครับ
เรอัลบายาโดลิดนัดหนึ่งแล้วก็มีชนะอีกนัดหนึ่งซึ่ง
อืม
เมื่อมองจากจำนวนเงินที่ทุ่มไปอ่ะ
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าแฟนมาดริดไม่ได้หวังแค่ว่าจะต้องมาเสมอนัดหนึ่งในการเปิดสนามอ่ะ
อืม
ถูกต้องเลย
ใช่ไหมเขาต้องหวังว่าจะต้อง ชนะรวดสองนัดอ่ะที่ผ่านมา
อืม ครับอีกมุมหนึ่งนะในขณะที่มาดริดก็ใช้จ่ายไปเยอะแต่คู่แข่งสำคัญอย่างบาร์ซ่าและแอตมาดริดเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่ง
ครับ
ครับ
นะครับมีการซื้อสตาร์ดังๆเข้ามาเสริมทัพมันก็เลยเกิดเป็นบทวิเคราะห์ตัวนี้ว่าพอเป็นแบบนี้
เออ
มาดริดคุณไม่ได้เสริมอยู่ฝั่งเดียวนะคู่แข่งคุณก็ติดอาวุธให้กับทีมเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันดีพอหรือเปล่าจะหยุดตลาดแค่นี้หรือจะยังไปต่อ
อืม
เอางี้ดีกว่า จำนวนเงินที่ซื้อมา305ล้านยูโรเนี่ย
อืม
ผมว่ามีแค่อาซาคนเดียวที่การันตีตัวจริง
อืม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 
โยวิดเนี่ยเรายังเห็นอยู่เลยว่ายังเป็นสำรองจากเบนเซม่าอยู่เลยถูกไหม
ถูกไหม
ครับ
แฟกลองเมนดี้ก็ต้องแย่งกับมาเซโล
อืม
เอแดนมิลิเตาก็ต้องแย่งกับพวกวารานกับรามอส
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่าถึงแม้จะใช้เงินไปขนาดนี้แล้วอะแต่มันไม่ได้ถึงขั้นอัปเกรดจากปีก่อนเยอะ
อืม
อืม
ในขณะที่บาร์เซโลนาแม้จะเสียคูตี้ไปแต่เขาได้อองตวนกริสมันที่ปรับตัวกับลีกสเปนมาแล้ว
เออ แล้วได้เดยองด้วยแล้วผมมองว่าโครงเดิมของบาร์ซ่าก็ค่อนข้างดีกว่าเรอัลมาดริดอยู่นิดนึงอยู่แล้วอ่ะ
ถูก
อืม
ส่วนตราหมีถึงจะเสียตัวหลักไปเยอะแต่เขาก็ทุ่มเงินซื้อเหมือนกัน
เออ
อืม
ผมว่านี่แหละคือจุดที่มันทำให้เกิดคำถามว่าขนาดซื้อขนาดนี้แล้วแต่มันยังไม่พอหรือเปล่า
อื
อืม
มนะครับอาจจะต้องมีตัวละครลับในช่วงระยะเวลา4วันที่เหลือเนี่ย
<laughs> จะทันไหมนั่นแหละ
จะทันไหมล่ะ
คือระยะเวลามันค่อนข้างที่จะฉุกละหุกนะครับกว่าจะเจรจากว่าจะแสดงความสนใจแต่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเป้าหมายที่อยากได้ตัวซีนาดีซีดานนะครับโอ้โหคือเราตามข่าวเนี่ยเราก็เอามาเจาะประเด็นในหลายๆรอบนะผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีข่าวกับเรอัลมาดริดเยอะแยะมากมาย
ครับ
ครับ
หนักๆเลยนะครับก็คือคริสเตียนเอริกเซนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับมีดอนนี่ฟานเดอร์บีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
ครับ
สองคนนี้ถ้ามาดริดเอาจริงเอาจังเนี่ย
ได้
เขาได้แน่นอนนะครับเชื่อว่าไม่ใช่เรื่อง ยากถ้าจะเอาตัวนักเตะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่
นะครับแต่หลักๆแล้วมันไม่ใช่สเปคของซีดาน
เออ
คนที่เขาอยากได้จริงๆคือปอป็อกบา
อันนี้ที่ขวัญพูดถึงมาผมเห็นด้วยเลยว่าก็เพราะว่ามันไม่ใช่สเปคของซีดานคือมาก้าเขาในบทวิเคราะห์เขาระบุเลยว่าซีดานต้องขอเพียงป็อกบาคนเดียวภาษาอังกฤษนี่คือป็อกบา
อืม
or nobody
คือถ้าไม่ได้ป็อกบาก็ไม่เอาใครเลย
เออทั้งที่เมื่อกี้ขวัญพูดว่ามีเอริกเซนกับดอนนี่ฟานเดอร์บีกสองคนนี้ให้ตายเถอะยังไงราคาก็ถูกกว่าป็อกบา
อืม ถูกต้อง
แล้วมาก้าบอกด้วยนะครับว่าถึงแม้จะอยากได้ขนาดไหนอ่ะแต่ทิศทางตอนนี้มันยากมากแล้วเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
ซื้อใครใหม่ไม่ได้ ตลาดของพรีเมียร์ลีกซื้อขายปิดไปแล้ว
อ่ะ
ครับ
ในเรื่องของการซื้อ
อันนั้นก็ไม่ยากแล้ว
อีกอย่างหนึ่งคือแมนยูไม่ได้ซื้อมิดฟิลด์มาเพิ่มเลย เมื่อช่วงซัมเมอร์ ดังนั้นถ้าเขาเสียป็อกบาไปอีกโหทีม drop ลงเยอะ
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้ ถ้ามาดริดจะไปแยบเอาป็อกบาในช่วง 4 วันสุดท้าย ผมว่ายากมากถึงมากที่สุดเลย
อืม อืม
อีกจุดหนึ่งที่เราเปิดกราฟการเสริมทัพตะเกียตอนต้นที่เราให้ดู
ครับ
ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไงว่า มาดริดเป็นทีมที่เงินติดลบมากที่สุดในซัมเมอร์นี้
อ่
อ
คือหักรา
า
ืม
ยบวกกับรายรับแล้วเนี่ยที่ซื้อกับขายเนี่ย ลบ190ล้านยูโรมันแปลว่าอะไรคือสภาพการเงิน ความสมดุลทางบัญชีตอนนี้เขายังไม่ค่อยสมดุล
อืม
ดังนั้นอีกลู่ทางหนึ่งคือเขาต้องปล่อยใครออกไป อันนี้คือคีย์สำคัญอีกอันหนึ่ง
อืม
จริงๆไอ้คำถามเนี้ย
อืม
เราคิดกันตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วด้วยซ้ำว่าเอ้ยถ้าเกิดจะระดมทุนซื้อป็อกบา
ครับ
มันก็มีหลายคนนะ
เนี่ย มันต้องปล่อยออกไปนะ
แต่ไม่เห็นไปใครไปสักคน
เออ
ก็ยังอยู่กันครบนะ
ครับ คือใน list รายชื่อผู้เล่นที่สามารถปล่อยออกไปได้
เออ ใครบ้างไอ้พวกเบลนี่
อ่า
โอ้เกเรตเบล
เออ
ฮาเมสโรดริเกสอิสโก้นะครับเบนเซม่าจริงๆก็เข้าข่าย
อืม
ถ้ามาโกอาเซซิโอไม่เจ็บหนักซะก่อนนะเผลอๆอยู่ในข่ายด้วย
เออ ถูกต้องนะครับแต่จนถึงณเวลานี้
เออ
ยังไม่มีใครที่ปล่อยออกไปเลยนะ
ใช่ครับ
คีย์สำคัญเลยจนถึงตอนนี้แกเรตเบลฮาเมสโรดริเกสสองคนนี้ได้ลงเล่นในเกมลาลีกาสเปนไปแล้ว
อืมอืม
แล้วเหมือนกับสถานการณ์จะเปลี่ยนจากเดิมที่โอ้โหเป็นตัวแดงเลย
ครับ
ยังไงก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมปรากฏว่าหลังจากที่มาดริดเผชิญปัญหานักเตะหลายๆคนได้รับบาดเจ็บสองคนนี้กลับมามีบทบาทในทีมอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอกว่าฮาเมสเนี่ยได้เล่นไป 57 นาทีในเกมเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะ
อืม
อืม
แล้วก็แกเรตเบลตอนแรกที่ดราม่าจะย้ายนู่นย้ายนี่
มีปัญหาไปตีกอล์ฟด้วย
สุดท้ายอยู่ต่อเฉยเลย
แล้ว assist ด้วยนะนัดแรกผมจำได้
เออมันถึงทำให้มาดริด ไม่มีเงินทุนจากส่วนนี้หรือเปล่าจริงๆว่ากัน
อ๋อ
อืม
ถึงตามเงินทุนจริงๆผมว่าเขามีแหละแต่บอร์ดบริหารอาจจะมองว่าถ้ามันปล่อยใครไม่ได้จริงๆแล้วไปทุ่มซื้ออีกคนนึง
มันก็ลบมากไป
ครับ
มันจะลบและมีปัญหาในระยะยาว
นะ อืม อ่าใช่
คือมันไม่ balance การบริหารเรื่องของ
อืม
financial เรื่องของการเงิน
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้คือปัญหามาก้าก็ระบุเอาไว้เขาทำโพลสอบถามแฟนบอลด้วย
อ่ะฮะ
นะครับในเว็บไซต์เขาบอกว่า 82% เนี่ยแฟนบอลอยากจะให้ทีมเสริมทัพเพิ่มเติมก่อนที่จะปิดตลาด
ครับ
อันนี้ผมว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกัน
82% นะ
เยอะนะ
จาก 100%
5 คนเนี่ยมี4คนที่อยากให้เสริม
แต่ทำแบบนั้นไม่ได้ในบทวิเคราะห์ของมาก้าระบุชัดเจนว่าถ้าคุณไม่ปล่อยใครออกคือคนที่ปล่อยอ่ะ มันก็ไม่ใช่ระดับที่ปล่อยแล้ว 10-20 ล้านด้วยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> มันต้องเป็นคนที่ปล่อยแล้วได้เงินกลับมาประมาณ50
แพง
60 70 ล้าน
เพราะว่าอย่างมาเรโนดิอาสเนี่ยถ้าปล่อยก็ได้ไม่เยอะหรืออย่างดานิเซบายอสปล่อยให้อาร์เซนอลก็เป็นยืมตัว
เออ ใช่
มันก็ต้องได้เงินซัมเมอร์หน้าอีก
มันใช้ไปเยอะแต่มันไม่ได้เงินกลับมาเลยอ่ะถึงแม้จะรวยขนาดไหนแต่มันก็ต้องกังวลเรื่อง
อืม
financial fair play ด้วย
นี่แหละปัจจัย2ข้อนี้แหละทั้งการปล่อยตัวที่จะปล่อยไม่ได้แล้วก็การซื้อป็อกบาที่มันยากเหลือเกินทั้งราคา
ครับ
อืม
แพงและทั้งแมนยูไนเต็ดไม่อยากปล่อย มันเหมือนกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วคงไม่ได้ใครแล้วล่ะมัน
อืม
เออ
มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้
อื
ใช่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 
มนะครับอันนี้แหละนะคือมันเป็นสิ่งที่สวนทางกับโพลที่แฟนของมาดริดอยากจะให้ทีมเสริมทัพ
เออ
อ่าอ่า
เพิ่ม
ใช่
นะคำถามต่อมาถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยขุมกำลังของมาดริดดีเพียงพอแล้วหรือเปล่านะครับเราไปสืบค้นนะ
<laughs> อืม
เรทของบริษัทรับพนันถูกกฎหมาย
อืม
ในต่างประเทศนะครับสองรายการหลักๆแล้วกันนะ
ครับครับ
ครับ
ใน UEFA Champions League ที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นแชมป์3สมัยซ้อน
อืม
ครับ
ครองความยิ่งใหญ่แล้วก็ในลาลิก้าสเปนนะครับก็ปรากฏว่าเต็งเนี่ยไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งทั้งสองรายการเลย
คือผมว่าทุกคนก็มองตรงกันจริงๆมาดริดเสริมเยอะแต่มันยังดีไม่พออ่ะมันถึงเป็นเหตุให้ลาลิก้าสเปนพวกเขาอยู่เต็งสอง
อืม
แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหล่นไปอยู่เต็งสี่นะ
ใช่
อืม
ต่อโอ้โห
เป็นแมนซิตี้เนี่ยที่เป็นเต็งหนึ่งมาตลอดในแชมเปี้ยนลีกนะ
ครับ
แล้วก็บาร์ซ่าแล้วก็มาลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดเต็งสี่เลย
อืม
อืม
ก็คือเห็นค่อนข้างเห็นภาพว่านี่ขนาดเสริมไป300ล้าน
อืม
ร้านพนันถูกกฎหมายยังไม่มองว่าอยู่ในเต็งหนึ่งเลยอะสักรายการหนึ่ง
เท่ากับว่าอันนี้มันสอดคล้องกันเลย บอลรับพนันถูกกฎหมายก็มองว่ามาดริดอาจจะยังดีไม่พอ
อืม
มาก้าที่เป็นสื่อของพวกเขาเองก็มองแบบนั้นเหมือนกัน
ตั้งคำถามเหมือนกันว่าแบบมันจะไหวไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วที่มันเกิดทฤษฎีนี้หรือ
อืม
ครับ
เกิดสมมติฐานในการคิดเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
อืมครับอ่ะเรามาลองไล่ดูรายชื่อนักเตะในขุมกำลังนะครับของมาดริดณเวลานี้
ครับ
จริงๆถ้าพูดว่า ปริมาณพอไหมปริมาณพอแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสตาร์ในทีมนะ
อืมอืม
ครับ
ครับแต่ในสายตาของแฟนบอลยังมองว่าสตาร์ที่มีอยู่
บางคนโรยนะ
บางคนเริ่มโรยลา
บางคนฟอร์มไม่ได้ top เหมือนหลายปีก่อนใช่ไหม
จริงครับจริง
ใช่แล้วคนที่ได้เข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วมันจะคลิกเลยต้องใช้ระยะเวลาใน
อืม
อืม
การปรับปรุงตัว
เอางี้ดีกว่าเราไล่ตามเสียตัวจริงเลยไหมเราลองล็อกจากแผน 4-3-3 นะ
ครับ
ผู้รักษาประตูเนี่ยติโบกุ๊กตัวอยู่แล้ว
อืม
แบ็กซ้ายมาเซโล
อ่า
แข่งกับแฟกลอมเมนดี้
อ่า
อืม
แบ็กขวาดานี่กาบาคาว
ครับผม
คู่เซนเตอร์เซคิโอรามอสกับราฟาเอลวาราน
โดยมีมิลินตาเวียด
ใช่ มิดฟิลด์3ตัว ก่อนในเมื่อไม่ซื้อเพิ่มและเสียเซบายอสอีกก็ต้องเป็นคาเซมิโร่โทนี่โครสลูก้าโมดริช
อืม อืม
คือมันเป็นชุดที่สามกลางสามคนนี้ถ้า2-3 ปีที่แล้วมันคือกลางที่ดีที่สุดในยุโรปเลยนะ
อืมอืมอืม
ใช่
แต่พอมันมาอยู่ในปัจจุบันมันเหมือนกับว่าก็สามคนเดิมแต่เหมือนผมว่าเขาโรยกันไปอ่ะ
เวลามันผ่านไปอ่ะ
ใช่เวลามันผ่านไป
ส่วน 3ตัวหน้าดูทรงแล้วเบนเซม่าจะถูกใจซีดานมากกว่าลูก้าโยวิช
อืม
เออ
เออ
ก็จองหน้าเป้าไปปีกซ้ายเดี๋ยวรออาซาหายเจ็บกลับมาตัวจริงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ฝั่งขวาเนี่ยสิ
อืม
จะใครล่ะเอาแกเรตเบลไหมเอาฮาเมสโรดริเกสหรือจะเอาอิสโก้
อืม
อืมแล้วก็มีวินิซิอุสจูเนียร์
จุดเนี้ย ใช่
อีกหนึ่งคน
ถ้าเหมือนข่าวเขาบอกว่าคือวินิซิอุสอะก็เหมือนเล่นควบสองชุดใช่ไหมเพราะว่าก็คือหลักๆเล่นในทีมกาซิย่าด้วย
ใช่ อืม
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะสอดแทรกขึ้นมาชุดใหญ่
ครับ
ในลาลิก้าด้วยใช่ไหม
อืม
คือวินิซิอุสเนี่ยลงทะเบียนในฐานะนักเตะของกาสติยานะครับตามกฎของลาลิก้าสามารถขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดได้ไม่เกิน10นัด
ครับ โอ้
อ๋อ
อันนี้คือข้อจำกัด
ก็เอาไว้จำเป็นจริงๆใครเจ็บค่อยดึงขึ้นมา
แสดงว่าซีดานมองว่านี่คือ backup จริงๆอ่ะ
ถูกต้องนะครับคือส่วนหนึ่งที่ซีดานต้องทำแบบนี้นะเพื่อเขาอยากจะเคลียร์โควต้านักเตะนอก EU ตอนนี้นักเตะ
ครับ
non EU ที่ไม่ใช่สัญชาติยุโรปของมาดริดเกินโควต้า
อืม
อืม
จริงๆอยากจะให้วินิซิอุสเนี่ยลงทะเบียนเป็นนักเตะของทีมชุดใหญ่เลย
อืม
เพราะว่าตามบทสัมภาษณ์ของซีดานเขาเชื่อใจไอ้เจ้าหนูคนนี้นะ
อืม
อืม
อยากจะใช้งานแต่มันทำแบบนั้นไม่ได้คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยโอ้โหไอ้พวกบรรดาตัวหลักที่เป็นสัญชาตินอก EU จะต้องไม่มีที่อยู่ภายในทีมก็เลยต้องเลือกใช้วิธี
ครับ
แต่พอไปอยู่กาซิย่าก็เหมือนกับเล่นลีกรอง
นี้ อืม
ที่เปรียบเสมือนถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกก็แชมเปี้ยนชิพ
อืม
แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็อาจจะทำให้เจ้าหนูวินิซิอุสได้ลงเล่นต่อเนื่องนะ
แต่
ในกาซิย่า
ทีเนี้ยพอเราดูตามเนี้ยดูจากรายชื่อที่เราคาดการณ์กันมาเนี่ย
อืม รู้สึกยังไงบ้าง
ผมว่า
เอางี้ดีไหม
อืม
เอาทีละรายการก่อน
อ่า
อ่ะ
เอาในลาลิก้าสเปนก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะดูจากในลาลิก้าสเปน มีดีพอที่จะเป็นแชมป์ไหม
ผมว่า ลุ้นได้
อืม
ลุ้นได้แต่ต้องยอมรับว่าภาษีเป็นรองบาร์เซโลนาเพราะบาร์เซโลนา
อืม
เสียไปแค่คูตี้
อืม
ใช้คำว่าแค่ด้วยนะเพราะคูตี้ตอนที่อยู่ก็เล่นได้ไม่ top form เท่าไหร่
ครับ
ไปได้กริสมันมาก็ยิงประตูได้แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
มันต้องยอมรับว่าจริงๆมาดริดมีทั้งขยับและถอยหลังขยับคืออะไรขยับคือได้อาซามา
อืม
ถอยหลังคืออะไรคืออายุของตัวเก่าที่มันมากขึ้น
อืมอืมอืม
แต่ในทางกลับกันบาร์ซ่าถามว่ามีถอยหลังบ้างไหมก็มีอย่างหลุยส์ ซัวเรสก็อายุมากขึ้น
อืม
หลายคนก็อายุเพิ่มขึ้นทั้งนั้นแหละนะอืม
แต่มันก็ได้แฟรงกี้เดยองมาได้อองตวนกริสมันมา
อ่า เออเห็นภาพแบ็กซ้ายก็มีการซื้ออนาคตระยะยาวไปแล้วเผื่อเอาบาร์เริ่มโรยก็ฟีโป้เสียบเลย
อืม ฟีโป้ อืม
เออ
ถูกไหมมันถึงยังต้องมองว่า
อืม
มาดริดยังดูเป็นรองบาร์เซโลนา
อยู่เหลื่อมๆนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแอตเลติโกมาดริดสตาร์ทฤดูกาลยอดเยี่ยมนะครับชนะทั้ง2นัด
ครับ
เออ
6แต้มเต็ม
อืม
แล้วไอชูเอาเฟลิกซ์ที่ซื้อเข้ามา
ท็อปฟอร์มตั้งแต่นัดแรกเลย
ฟอร์มดีมาก อ่ะลาลิก้าเรายังมองว่าลุ้นหน่อยต้องลุ้นหน่อยต้องลุ้นเหนื่อย
ลุ้นได้ลุ้นได้แต่เหนื่อย
ในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดและที่สำคัญ
ครับ
มาดริดอยู่ในโถ2ด้วย
อือหือ
ปีนี้มีโอกาสเจอบรรดาหัวกะทิของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อย่าเจอเชลซีเลย
เชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้พวกนี้มีโอกาสจับเจอหมด
อืม
อยู่เต็งสี่นะเรอัลมาดริดซึ่งผมว่าผมก็เห็นด้วยเพราะถ้าให้ผมจิ้ม3ทีมที่มีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแบบพูดได้เต็มปากแต่ว่าลุ้นแชมป์อ่ะ ผมเลือกลิเวอร์พูลทีมแรก
อืม
ผมเลือก แมนซิตี้กับบาร์ซ่าพร้อมกัน
อืม
และผมก็เห็นด้วยว่ามาดริดอยู่ประมาณอันดับที่4คุณแม็กมองว่าไง
อืม ผมว่าสิ่งที่ส่วนใหญ่เวลาร้านพนันถูกกฎหมายวางราคาอะไรมาผมว่าค่อนข้างตรงใจใคร
หลายๆคน
อืม
หลายๆคนแน่นอนมันไม่ทุกคนหรอกบางคนอาจจะแคลงใจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นไปตามนั้นผมก็มองว่าทั้งสองรายการเนี่ย
อ่าฮะ
คือมาดริดเป็นทีมที่มีลุ้นอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่า มันพูดได้ไม่เต็มปากว่าเสริม300ล้านแล้วพวกเขาจะขึ้นไปแบบโอ้โหมีโอกาสได้มากขนาดนั้น
อืม
มันยังมีช่องโหว่มีรูโหว่มีการปรับตัวมีการเสื่อมถอยของผู้เล่นตัวหลักเดิมๆ
อืมอืม
อืม
อย่างที่โบ๊ทบอกอันนี้ก็เห็นด้วยว่าโอ้โหมันยังไม่พอแล้วถ้าจริงๆเนี่ย ต่อให้ได้ มอป็อกบามาอย่างที่ใจคิดผมมองว่าก็ยังมีแกลบที่ป็อกบาต้องปรับตัวด้วย
ใช่ใช่
อืม
ดังนั้น จริงๆแล้วมันอาจจะแปลว่าจริงๆเรอัลมาดริดเนี่ยปีนี้มันอยู่ในช่วง สร้างทีมใหม่แล้วนะเปลี่ยนผ่านแล้วนะซีดานก็เพิ่งกลับมาคุมได้ไม่นาน
ช่วงเปลี่ยนผ่านนะ
อืม
ใช่ใช่ผมว่า ข้อสรุปเราเห็นตรงกันทุกคนเลย
ครับ
พวกเขายังลุ้นได้ทั้งแชมป์ลาลีกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ไม่ใช่เต็งหนึ่งแน่นอน
อืม
เป็นแค่ลุ้นได้คือมีโอกาสได้แต่ไม่ใช่คนที่แบบลุ้นแบบแบเบอร์ลุ้นแบบว่าโอ้โหมันต้องเข้าชิงแน่
อืม ครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเสริมทัพเพิ่ม 1-2 ซัมเมอร์เป็นอย่างน้อย
ๆ แล้วมันมีคิดได้อีกมุมหนึ่ง
อืม
อีกกรณีหนึ่ง
ถ้าบาร์เซโลนาไปได้เนย์มาร์ขึ้นมาอีกล่ะ
ครับ
ก่อนตลาดปิด
อืม
ในอีก4วันสุดท้าย
ครับ
มันจะยิ่งทำให้ตอนแรกที่เรามองว่าบาร์เซโลนาก็เหลื่อมมาดริดอยู่นิดนึงแล้ว ถ้าได้เนย์มาร์ไปอีก gap มันยิ่งห่างกว่าเดิมนะ
คือผมก็งงว่าในบทวิเคราะห์ของมาก้าเขาก็จะมีสอดแทรกข้อมูลเหมือนกันว่า
อืม ครับ
ป็อกบาคือตัวเดียวเลยที่แบบซีดานแบบจะเอาให้ได้แบบถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาคนอื่นแล้ว แต่เขาก็แอบเขียนไว้ว่ามาดริดอะเล็งแอบติดตามสถานการณ์ของเนย์มาร์
อืม
คืออารมณ์แบบว่าถ้าบาร์ซ่าพลาดตัวเองจะเข้าไปเอาหรือ
จะ
อืม
อันนี้คืองงคือเขาเขียนจริงๆอยู่ในนั้นนิดหน่อย
ไปร่วมวงในช่วง4วันสุดท้ายเนี่ยนะ
ครับคือจริงๆเนี่ยมาดริดสนใจเนย์มาร์มาตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะ
แต่เหมือนแอบไหมตอนนี้
อ่ะคือแต่ว่ายัง
เลไหมแอบเล
ในขณะที่บาร์ซ่ายื่นข้อเสนอไปครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วเปแอสเชยังปฏิเสธอยู่มาดริดยังไม่ได้ยื่น
มาดริดยังไม่อยู่
ยังไม่ได้ติดต่อเข้าไปเลย
เขาทำอะไรกันนะอย่างเงี้ย
คือมันก็เลยกังวลว่าอ่ะถ้าเกิดว่าดีลกับบาร์ซ่าล่มจริงๆพวกเขาจะ
เออ
มีเวลาพอหรอในการติดต่อเจรจาเกี่ยวกับดีลนี้
อ่า หรือถ้าพอมันก็ต้องเป็นเงินที่มหาศาลแบบมากแบบโอเวอร์
ใช่
เออ
จริงๆ
แล้วซื้อป็อกบาคุณยังไม่มีเลยคุณจะไปซื้อเนย์มาร์เหรอ
อืม
ถูกต้อง
อันนี้เป็นคำถามที่มา <laughs> ปลายเปิดแต่ถ้าบาร์ซ่ามีโอกาสได้มากกว่าถ้าบาร์ซ่าได้จริงๆ
ครับ อืม
ผมว่า gap มันก็จะยิ่งเพิ่มอีกนิดนึงผม
อืม
อืม
ว่าอย่างน้อยการที่บาร์ซ่าได้เนย์มาร์ไปเนี่ยยกระดับบาร์ซ่าได้แน่นอน
อืม
อืมอืมอืม
ครับคือเมื่อวานนี้ผมไปอ่านเรื่องของกฎ
ครับ
แรงงานที่สเปนมาแล้วก็ได้ความรู้เข้ามาเพิ่มเติมเยอะแยะ
อ่า อืม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในกรณีของเกรตเบลนะครับมีข่าวออกมาตลอดว่ามาดริดอาจจะเอาเบลแนบไปซื้อคนนี้แนบไปซื้อคนนั้นมีข่าวว่าอาจจะแนบมาในดีลของป็อกบาเนี่ย
ครับ
อืมอืม
ครับ
ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ในกฎหมายของสเปนเขาระบุไว้
ว่า
ว่าถ้านักเตะ ไม่ยินยอมพร้อมใจสโมสรไม่มีสิทธิ์บังคับเด็ดขาด
อืม
อ่า
ครับ
นะครับตรงจุดนี้หลายคนก็สงสัยอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นนะทำไมไม่บีบเกเรตเบลให้ออกไปเลยในเมื่ออยากจะได้ป็อกบาก็ขายออกไปเลยขายทิ้งไปเลยคุณทำแบบนั้นไม่ได้
อืมอืมอืม
ต้องได้รับการยินยอมจากตัวนักเตะด้วย
คือถ้าเขาไม่ยินยอมเขาก็ฟ้องคุณได้
ถูกอันเนี้ย
ถ้ามันเป็นกฎหมายแรงงานนะ
มันก็เลยชัดเจนว่าถ้าเกเรตเบลบอกว่ากูไม่ย้าย
กูจะกินเงินอยู่กินเงิน
ติ๊ก
ก็ทำอะไรไม่ได้
ตีกอล์ฟเอา
ซีดานก็ทำอะไรไม่ได้ซีดานก็ยังคงต้องใช้เบลต่อไป
อืม
ใช่แล้วผมว่า เหลือเวลาแค่4 วันเนี่ยมันพลิกเกมยาก ยากนะผมมองอย่างนั้นนะ
และอีกจุดหนึ่งนะ
อ่า
ผมจะบอกว่าเกลอนาบาสข่าวล่าสุด
ไปยัง
เหมือนจะตกลงกับเปแอสเชได้แล้วทำให้ตอนนี้มาดริดเหลือผู้รักษาประตูแค่ติโบกุกตัว
โอ้โห
ผมคนเดียว
แต่ผมว่าท้ายที่สุดนะ ซีดานกล่อมได้ เพราะว่ามันไม่ได้ไปซื้อใครมีข่าวตอนแรกจะไปเอาวิลลี่กาบาเยโรของเชลซีแต่เหมือนกับทางเชลซีแหล่งข่าวจากฝั่งอังกฤษก็บอกว่า ไม่มีข้อเสนออะไรมานะ
ใช่คือถ้า
แต่มันก็ยังมีกับชื่ออื่นด้วยนะ
เสียนาวาสไปจริงๆเท่ากับว่าระยะเวลาที่เหลือเนี่ยก่อนปิดตลาดเขาอาจจะต้องไปมุ่งสมาธิเพื่อหาผู้รักษาประตู
แต่ว่าราคาไม่แพงหรอกผมเห็นมีข่าวกับหลายคนอย่างเช่นเซกิโอริโก้ของ ฟูแล่ม นี่ก็ราคาไม่น่าแพง
แต่ผมเห็นน่ะที่ซีดานให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนั้นล่าสุดน่ะ
ว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่ปล่อย เขาแต่ผมงงตรงไหนรู้ไหมในเว็บไซต์มาก้า section บน บอกว่าคุยกับเปเอเช section ล่างบอกว่าซีดานบอกว่าไม่ขาย
แย้งกันเอง
แปลกว่ะ
รอดูอันนี้ต้องรอดู
นะครับนี่เป็นเรื่องราวของเรอัลมาดริดนะครับก็ต้องรอลุ้นแต่ที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยจริงๆอ่ะ
คาดคะเนเฉยนะ
เป็นการคาดคะเนถ้าเกิดว่า เอเดนอาซาโอ้โหฟอร์มได้อย่างตอนที่อยู่เชลซีเราก็รู้กันอยู่แล้วว่านี่คือ
แบกได้
นักเตะที่แบกทีมได้
ไม่แน่ไม่แน่
เอางี้ไหมเดี๋ยวปิดตลาดจริงๆเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอา squad 3ทีมสเปน
เออเอาสักทีหนึ่งสัก
มา comparison กันเลยเอามาสัก
เอามาชน
ทีหนึ่ง
ทีนึง
กันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากดูตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าจัด2ทีมอย่างที่เราเคยทำกับทีมในลาลีกา
ใช่ใช่ อ่า
จัดทีม
ในพรีเมียร์ลีกใช่ไหม
ในพรีเมียร์ลีกจัดทีมตัวจริงกับทีมสำรอง
เดี๋ยวเราเอาของลาลิก้ามาวิเคราะห์กันบ้าง
ใช่
นะครับติดตามดูได้นะครับนี่เป็นทั้งหมด
อ่ะอาจจะต้องพ่วงเซบีย่าไปด้วยนะเซบีย่าก็ทุ่มเยอะนะ
ใช่ก็ไม่ธรรมดานะครับฝากติดตามรายการของพวกเราด้วยนะครับ
อืม
Siamsport เจาะประเด็น2ช่องทาง Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ก็หมดหน้าที่แล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ